สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสอง นะครับ ข้อที่หนึ่ง วัตถุเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย มีแอมพลิจูด สามสิบ เซนติเมตร มีคาบการเคลื่อนที่ สี่ วินาที อัตราเร็วสูงสุดของการเคลื่อนที่มีค่าเท่าใด โจทย์กำหนดแอมพลิจูดมาให้ แอมพลิจูดสัญลักษณ์ก็คือตัว A นะครับ แล้วก็ให้คาบมา คาบคือตัว T แล้วเขาก็ถามว่าอัตราเร็วสูงสุด Vmax มีค่าเท่าใดนะครับ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าสูตรของ Vmax คือ Vmax เท่ากับ โอเมก้า A ซึ่งโอเมก้านะครับ มีค่าเท่ากับ สอง พายส่วน T เราจะสังเกตว่าโจทย์กำหนด A amplitude มาให้นะครับ แล้วก็กำหนดคาบมาให้ ตัวนี้คือความถี่เชิงมุมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ Vmax เท่ากับ สอง พาย A ส่วน T แทนค่านะครับ Vmax ก็จะเท่ากับ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ A นะครับ เราจะเปลี่ยนจากเซนติเมตร ให้เป็นเมตร ด้วยการหาร หนึ่งร้อย นะครับ พอหาร หนึ่งร้อย จาก สามสิบ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสาม เมตร แล้วก็หารด้วยคาบก็คือ สี่ นะครับ ข้างบนนะครับ สอง คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ จุดสาม ได้ หนึ่งจุดแปดแปด ส่วนข้างล่างคือ สี่ หารนะครับ หาร สี่ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เมตรต่อวินาทีนะครับ สำหรับข้อที่สองนะ วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายด้วยความถี่ ความถี่สัญลักษณ์คือตัว F สามสิบ รอบต่อนาที ปกติแล้วความถี่ต้องมีหน่วยเป็นรอบต่อวินาที เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงจากนาทีเป็นวินาทีด้วยการหาร หกสิบ ก็เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ รอบต่อวินาทีหรือเฮิร์ตซ์ก็ได้ มีขนาดการกระจัดสูงสุด ขนาดการกระจัดสูงสุดต้องเป็น แอมพลิจูด ยี่สิบ เซนก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ เพราะต้องหาร หนึ่งร้อย เขาถามว่าความเร่งสูงสุด A max เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้สูตร A max เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง A โอเมก้าก็คือ สอง พาย F ทั้งหมดยกกำลังสอง A เท่ากับ สองกำลังสองเป็น สี่ พายกำลังสองก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ F กำลังสองก็คือ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังสองก็คือคูณซ้ำ แอมพลิจูดก็คือ ศูนย์จุดสอง ก็จะเท่ากับ สี่ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ จุดห้า คูณ จุดห้า คูณ จุดสอง เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ข้อที่สองก็เสร็จไปแล้ว ต่อไปข้อที่สามนะครับ จงเขียนสมการการกระจัดที่ขึ้นกับเวลาของวัตถุติดปลายสปริงที่เคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย มีตำแหน่งเริ่มต้นต่างกันในตาราง กำหนดให้ความถี่เชิงมุมเท่ากับโอเมก้า แอมพลิจูดเท่ากับ A หลักสำคัญในการที่จะมาหาเฟสเริ่มต้นหรือสมการการกระจัดก็คือ เราต้องรู้จักสมการการกระจัดก่อนว่าสมการกระจัดคือสมการอะไรเขียนแบบไหนนะครับ สมการการกระจัดจะเริ่มต้นด้วย ไซน์นะครับ สมการฟังก์ชันไซน์ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนสมการการกระจัดในรูปของฟังก์ชันไซน์ ฟังก์ชัน sin นะครับ สมการการจัดฟังก์ชัน sin ก็คือ x x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกไฟต้องเขียนแบบนี้ต้องต้องจำให้ได้นะครับ ต้องจำให้ได้ ทีนี้เราก็มาดูโจทย์เขากำหนด x เท่ากับอะไรครับ โจทย์กำหนด x เท่ากับ a ส่วนสองนะครับ x เท่ากับ a ส่วนสอง และกำหนด t เท่ากับศูนย์เราก็ไปแทนในสมการการกระจัดนะครับ เราก็จะได้ x เท่ากับ a ส่วนสอง a sin โอเมก้า t เป็นศูนย์นะครับ ก็แทนด้วยศูนย์บวกไฟ เราจะสังเกตว่าเราจะต้องย้าย a นะครับ จากฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ มาฝั่งซ้าย ซึ่งจาก a ที่เป็นฝั่งขวาคูณนะครับ ย้ายมาฝั่งซ้ายจะกลายเป็นหารนะครับ ก็จะเป็น a ตัด a เหลือหนึ่งส่วนสอง หรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ส่วน sin ต้องคูณเข้าไปในโอเมก้าคูณศูนย์ ซึ่งโอเมก้าคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น sin คูณศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็ sin ก็ต้องคูณเข้าไปในไฟก็เป็น sin ไฟ เพราะฉะนั้นเราจะได้หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองเท่ากับ sin ไฟหรือ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ sin ไฟทีนี้ไฟคือมุมกี่องศาเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็คือมุม สามสิบ องศา คือคือ sin สามสิบ นะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นไฟก็คือ สามสิบ องศา สามสิบ องศาก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย หก หรือก็คือพายส่วน หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นไฟของเราก็คือพายส่วนหก เราก็สามารถจะตอบได้คือไฟเท่ากับพายส่วนหก ทีนี้พอมาเขียนสมการการกระจัด นักเรียนต้องเขียนสมการการจัดให้เป็นก่อน คือท่องให้ได้นะครับว่า x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวก ซึ่งไฟก็คือพายส่วนหกนะครับ อ่า แล้วก็เอามาตอบในช่องตารางนี้นะครับ แล้วก็จะได้ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกพายส่วนหกนะ ง่ายๆนะครับ ส่วนข้อขอไข่ก็ลักษณะแบบเดียวกันนะครับ เอาเรามาดูขอไข่ อันดับแรกต้องเขียนสมการการกระจัดให้ได้ก่อนจาก x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกไฟซึ่งในโจทย์ x เท่ากับลบ a นะครับ เราก็แทนด้วยลบ a เท่ากับ A sin โอเมก้าศูนย์ บวกไฟ อันนี้คูณตัวนี้นะครับหายไปนะครับก็จะเหลือไซน์คูณไฟส่วน A นะครับย้ายมาเป็น ส่วน A A ส่วน A เหลือลบหนึ่งนะครับตัดกันเหลือลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะได้ ลบหนึ่งเท่ากับไซน์ไฟ มุมอะไรครับเท่ากับลบหนึ่งไซน์เท่าไหร่เท่ากับลบหนึ่งก็คือไซน์ร้อยสองร้อยเจ็ดสิบ องศา ไซน์สองร้อยเจ็ดสิบ อันไฟก็คือเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับพายส่วนสามพายส่วนสองนะครับ อันเราก็จะได้สมการการกระจายคือ x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกสามพายส่วนสอง แล้วก็มาแทนในสมในโจทย์นะครับไฟก็จะเท่ากับ สามพายส่วนสอง สมการก็เป็น x เท่ากับ a sin โอเมก้า t บวกสามพายส่วนสอง ต่อไปข้อสี่นะครับ วัตถุเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายด้วยความถี่ห้ารอบต่อวินาที กอไก่เมื่อเวลาผ่านไปสองวินาทีวัตถุอยู่ในมุมเฟสต่างจากเดิมเท่าใด มุมเฟสที่เปลี่ยนไปนะครับ เดลต้า โอเมก้าเดลต้าทีนะครับก็จะเท่ากับ โอเมก้าเดลต้าโอเมก้าคือสองพาย f เดลต้า t นะครับเพราะฉะนั้นสองพาย f ก็คือห้า เดลต้า t ก็คือสอง ก็เท่ากับยี่สิบพาย เรเดียนนะครับ ข้อขอไข่ เมื่อวัตถุอยู่ในเฟสต่างจากเดิมยี่สิบเอ็ดพายส่วนสองเรเดียนวัตถุเคลื่อนที่ได้กี่รอบ จำนวนรอบ ก็จะเท่ากับ หนึ่งรอบเท่ากับสองพายนะครับถ้ายี่สิบเอ็ด พายส่วนสองเท่ากับกี่รอบก็เอาหนึ่งส่วนสองพายหารนะครับ หารยี่สิบเอ็ดพายส่วนสองนะครับก็จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด พายส่วนสี่พายนะครับ พายตัดพาย สี่หารยี่สิบเอ็ด ได้ ห้าจุดสองห้า จำนวนรอบนะครับก็คือ ห้าจุดสองห้า รอบนะครับ ข้อคอควายนะครับ มุมเฟสต่างจากเดิมนะครับ ก็เดลต้าทีตานะครับ เท่ากับ เดลต้าโอเมก้าเดลต้าทีนะครับ ก็จะเท่ากับ เฟสที่เปลี่ยนไปจากเดิมคือสี่พายนะครับ ก็เป็นสองพาย f เดลต้า t เท่ากับสี่พาย เดลต้า t ก็จะเท่ากับสี่พายส่วนสองพาย f มีค่าห้ารอบนะครับ ก็คือห้า ก็เท่ากับสองส่วนห้าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ วินาทีนะครับ ต่อไปข้อห้านะครับ ข้อห้า วัตถุหนึ่งเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายรอบจุดสมดุล O โดยมีอัตราเร็วสูงสุด ห้าจุดศูนย์ เซนติเมตรต่อวินาที และมีคาบการสั่นเท่ากับ สี่พายวินาที ขณะที่วัตถุมีอัตราเร็ว สามจุดศูนย์ เซนติเมตรต่อวินาที วัตถุอยู่ห่างจากจุดสมดุล O เป็นระยะกี่เซนติเมตร ถามหา ระยะ x นะครับ อ่ะ ระยะ ระยะ x นะ ว่ามีค่าเท่าไหร่ เพราะเราจะหาระยะ x จากสมการ จากสูตร v เท่ากับ โอเมก้าคูณรากที่สองของ a กำลังสองลบ x กำลังสอง ทีนี้โจทย์กำหนดอัตราเร็วสูงสุดมาให้นะครับ ก็คือ vmax กำหนดคาบมาให้ t แล้วก็กำหนด v มาให้นะ ถามหา x ทีนี้โจทย์ โจทย์ที่จะหา x เนี่ย เรารู้ v เราไม่รู้ amplitude เราไม่รู้ โอเมก้า เพราะฉะนั้นเราจะหา โอเมก้าจากสูตร vmax เท่ากับ โอเมก้า a นะครับ V max ก็จะเท่ากับ โอเมก้าก็คือ สอง พายส่วน t เพราะเรารู้ค่า t นะครับ a สอง พาย ส่วนด้วย สี่ พาย แล้วก็คูณ a a เราไม่รู้แต่เรารู้ค่า max v max นะครับ ก็คือ ห้า เซนต่อวินาทีนะครับ ก็เป็น ห้า แล้วก็ a ตัดตัด สอง เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า a เท่ากับ สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เรารู้จากโอเมก้าเมื่อกี้นะครับ สอง พายส่วน สี่ พายก็คือ ศูนย์จุดห้า เรเดียนต่อวินาที งั้นเราก็มาแทน v เท่ากับโอเมก้า a กำลังสองลบ x กำลังสอง v ก็คือ สาม เท่ากับ ศูนย์จุดห้า รากที่สองก็คือ สิบ ยกกำลังสองลบ x กำลังสอง ยกกำลังสองนะครับ ทั้งสองข้างของสมการก็จะได้ เก้า เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า คูณ หนึ่งร้อย ลบ x กำลังสอง เราก็จะได้ เก้า นะครับ เมื่อกี้นี้ เก้า เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า วงเล็บ หนึ่งร้อย ลบ x กำลังสอง เราก็เอา ศูนย์จุดสองห้า มาหารนะครับ เราก็จะได้ เก้า ส่วน ศูนย์จุดสองห้า เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ x กำลังสอง เก้า หาร ศูนย์จุดสองห้า ได้ สามสิบหก นะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ x กำลังสอง เราย้าย x กำลังสองมานะครับ จากลบกลายเป็นบวก แล้วก็ย้ายบวก สามสิบหก มากลายเป็นลบนะครับ เราก็จะได้ x กำลังสองเท่ากับ หกสิบสี่ หรือ x ก็จะเท่ากับ บวกลบแปด เซนติเมตรนะครับ สำหรับเฉลยแบบฝึกหัด แปดจุดสอง ก็